สวัสดีค่ะนักเรียนได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ นะ เดี๋ยววันนี้ครูเอ๋นะคะจะมาพานักเรียนอ่านฝึกอ่านกันเราปิดเรียนมาหลายวันแล้วนะคุณครูเอ๋กลัวว่าเด็กๆจะลืม การอ่านหนังสือแล้วก็อยากให้ป.1 เนี่ยอ่านเก่งๆนะคะ วันนี้จะเป็นคำในชุดที่1โดยคำที่นำมาฝึกนักเรียนอ่านเนี่ยเป็นคำมาจากข้อสอบ ในการอ่านของป.1 หรือว่าสอบ RT ในปีที่แล้วๆมานะคะพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วพร้อมแล้วค่ะมาเลยป.1 อ่านเก่งชุดที่1นะคะ จะแบ่งเป็นทั้งหมด3ช่วงด้วยกันนะคะช่วงแรกก็จะเป็นการอ่านสะกดคำเดี๋ยวเราจะอ่านคำไปพร้อมๆกันก่อนโดยอ่านออกเสียงทีละตัวอักษรนะคะ คำที่1คือบอ อา นอบานไม้โท บ้าน รอเอือ นอ เรือนรวมกันว่าบ้านเรือนนะคะคำที่สอง คำว่ายออิ มอ ยิมไม้โท ยิ้ม ยอแอ มอแยมไม้โท แย้มยิ้มแย้มคำต่อไปนะคะพอ อูดอ พูด คอ อุ ยอคุยรวมกันว่าพูดคุย ต่อไปนะคะผออา ผา ไม้โท ผ้า หอมอไอ ไหมรวมกันว่าผ้าไหมคำต่อไปนะคะสออะ งอสัง ไม้เอก สั่ง สออ นอสอนอ่านรวมกันว่าสั่งสอนเก่งมากค่ะหลายคนออกเสียงตามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูช่วงที่2เราจะมาทบทวนการอ่านคำที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นี้โดยอ่านแบบไม่สะกดพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วไปเลยค่ะคำแรกนะคะอ่านว่าอะไรเอ่ยใครจำได้ บ้านเรือนนะคะก็หมายถึงบ้านที่เราพักอาศัยนั่นเองคำต่อไปคำว่า เก่งมากค่ะยิ้มแย้มนะคะก็หมายถึงเรากำลังยิ้มอยู่นั่นเองนะมีอาการยิ้มแย้มแจ่มใส คำต่อไป อะไรเอ่ยใครจำได้ ภาพนี้คืออะไรคะ พูด คุยถูกต้องค่ะคำต่อไป ผ้าไหมนะคะผ้าไหม คำต่อไป อ่านว่าอะไรคะ สั่งสอนนะคะ ช่วงที่3จะเป็นช่วงเขียนตามคำบอกตอนนี้ให้นักเรียนเตรียมสมุด ที่แจกไปใหม่ก็ได้หรือว่าสมุดอะไรก็ได้ที่มีอยู่ในบ้านนะคะพร้อมด้วย ดินสอ ยางลบด้วยนั่นเองนะคะ ตอนนี้ให้เวลาเด็กๆไปหยิบ อุปกรณ์ นะคะ สมุดดินสอ ยางลบนะคะถ้าหยิบอุปกรณ์พร้อมแล้วให้เด็กๆเขียนวันที่ นะให้เด็กๆเขียนวันที่นักเรียนดูวิดีโอของครูเอ๋นี้ วันพฤหัสบดีที่7นะครูเอ๋เผยแพร่วิดีโอนี้ในวันพฤหัสบดีที่7นักเรียนดูตัว หนังสือด้านบนนะคะอย่าไปดูตัวที่คุณครูเอ๋เขียนดินสอไว้เพราะว่าเขียนเตรียมไว้ตั้งแต่วันจันทร์นะ ตอนนี้มาวันพฤหัสบดีที่7เขียนเดือนด้วยนะคะเดือนมกราคมพ.ศ. 2564 แล้วก็เขียนว่าบรรทัดถัดมาเขียนตามคำบอกแล้วก็เขียน1ถึง5ไว้รอนะคะโดยคุณครูจะไม่บอก เรียงตามลำดับคำที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นะคะคุณครูจะสลับคำ ให้นักเรียนต้องตั้งใจฟังดีๆว่าคำที่1คุณครูจะพูดว่าอะไรแล้วก็เขียนลงไปนะคะก็ระหว่างที่คุณครูบอกให้เขียนเด็กๆห้ามเปิดย้อนไปดูทีละคำถ้ายังจำไม่ได้ว่าคำนี้เขียนแบบไหนให้ย้อนกลับไปฝึกอ่านใหม่ทั้งหมดนะไปฝึกใหม่หมดเลยแล้วถึงจะกลับมาเขียนตามคำบอกนะ แล้วก็ ด้านล่างให้ขีดเส้นใต้ หลังจากนั้นก็ใส่เด็กหญิงเด็กชายชื่อและนามสกุล เลขที่มาด้วยนะคะโอเคนะถ้าพร้อมแล้วอ๋อถ้ายังไม่เสร็จเด็กๆสต็อปไว้ก่อนได้นะในช่วงเขียนตรงนี้นะคะแต่ถ้าพร้อมแล้ว ก็ ไปเลยจ้า คำที่1จะมีคะแนนให้2คะแนนนะคะมีเวลากำหนดให้คำ
ละ 20 วินาที
พร้อมนะคะตั้งใจฟังดีๆคำที่1คือคำว่ายิ้มแย้ม จับเวลาค่ะ ยิ้มแย้ม ยิ้มแย้ม หมดเวลานะคะ ต่อไปคำที่สอง คำว่า ผ้าไหม ผ้า ไหม จับเวลานะคะ ผ้า ไหม หมดเวลานะคะ ต่อไปคำที่สาม ตั้งใจฟังดีๆนะคะ คำที่สามคือคำว่า พูดคุย พูดคุย จับเวลานะคะ พูดคุย หมดเวลานะคะ ต่อไปคำที่สี่ คำที่สี่คือคำว่า สั่งสอน สั่งสอน พร้อมแล้วจับเวลานะคะ หมดเวลา ต่อไปคำที่ห้า คำว่า บ้านเรือน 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 หมดเวลานะคะ ถ้าเด็กๆเขียนงานเรียบร้อยแล้ว ส่งให้คุณครูเอตรวจทางไลน์นะ แล้วพบกันใหม่ ในครั้งต่อไปเดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านกันแบบนี้อีกนะคะ